หลายคนถามเข้ามานะคะว่าพรีไบโอติกคืออะไร แล้วใครที่จำเป็นต้องทานพรีไบโอติกบ้าง คลิปนี้แคทมีคำตอบให้นะคะพรีไบโอติกคือสารอาหารของจุลินทรีย์ดีๆในร่างกายของเรานะคะ โดยเฉพาะลำไส้ค่ะ คือสมองส่วนที่2ของเรา แล้วถ้าหากวันนี้สมองส่วนที่2ของเราทำงานดี ระบบภายในระบบย่อยของเราก็จะดีตามไปด้วยนะคะ แล้วทีนี้เรามาดูการทำงานของจุลินทรีย์ ว่าจุลินทรีย์ทำงานยังไง ช่วยให้พุงยุบได้อย่างไร อย่างเช่นวันนี้นะคะ ถ้าเรากินอาหารเข้าไป ตัวจุลินทรีย์ดีๆ ก็จะไปช่วยย่อยอาหารทำให้อาหารที่เรากินเข้าไป ไม่ค้างที่ลำไส้ น้ำหนักตัวก็จะไม่ค้าง ไขมันก็จะไม่สะสมในร่างกายของเรานะคะ นี่คือข้อดีของจุลินทรีย์นะคะ แล้วถ้าหากใครมีจุลินทรีย์ในลำไส้น้อย เวลากินอะไรเข้าไประบบย่อยไม่ดี ก็จะทำให้พุงกอง พุงป่อง น้ำหนักตัวค้าง ไขมันสะสม ก็ทำให้ลดน้ำหนักไม่สำเร็จอยู่ดีนะคะ ส่วนเจ้าพรีไบโอติกซองนี้นะคะ เหมาะกับใครบ้าง ถ้ามองในมุมของแคทเนาะ แคทกำลังอยู่ในช่วงที่กำลังดูแลรูปร่างอยู่นะคะ ถ้าหากเราไม่มีไขมันสะสม น้ำหนักตัวไม่ค้างนะคะ ออกกำลังกายก็จะทำให้หุ่นของเราลีน มีหน้าท้องที่แบนราบ แล้วก็ลดสัดส่วนรอบเอวได้ดีเลยนะคะ แล้วสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพนะคะ อาหารไม่ย่อยก็จะทำให้เป็นกรดไหลย้อน พรีไบโอติกซองนี้จึงจำเป็นมากๆนะคะ ถ้าหากอาหารตกค้างในลำไส้ของเราเป็นระยะเวลานานๆนะคะ ก็จะก่อให้เกิดเป็นมะเร็งลำไส้ได้อีกด้วย ส่วนใครที่มีปัญหาท้องผูก ท้องอืด ท้องเฟ้อนะคะ หรือว่ามีปัญหาเรื่องระบบขับถ่าย ไม่ค่อยชอบทานผักผลไม้นะคะ พรีไบโอติกจำเป็นมากค่ะ เพื่อที่จะไปปรับลำไส้ของเราให้ทำงานได้ดีขึ้น ทีนี้ทุกคนเห็นประโยชน์ของเจ้าพรีไบโอติกแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะคะ หรือว่าใครที่มีปัญหาที่แคทกล่าวมาข้างต้นนี้ สามารถเติมพรีไบโอติกสารอาหารของจุลินทรีย์ดีๆในร่างกายของเรานะคะ